ชาวขอนแก่นเชื้อสายจีนนำเครื่องเซ่นไหว้มาประกอบพิธีไหว้เทพเจ้าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองรับพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนปีนี้กันอย่างคึกคักเมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานบรรยากาศการไหว้เจ้าตรุษจีนที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นพบว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ค่ะชาวขอนแก่นเชื้อสายจีนนะคะก็สวมใส่เสื้อสีแดงค่ะนำเครื่องเซ่นไหว้มาตั้งเรียงเอาไว้บนโต๊ะประกอบพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้าตามธรรมเนียมและวิธีปฏิบัติตามการไหว้เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2566 เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวรับวันปีใหม่จีนค่ะซึ่งนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นก็บอกว่าทางเทศบาลก็บริการโต๊ะเก้าอี้และเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เดินทางมาไหว้ศาลหลักเมืองขอนแก่นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยรอบบริเวณค่ะเพื่อให้การไหว้นะคะเป็นไปตามขั้นตอนและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเป็นการไหว้ผีพี่น้องผีไร้ญาติค่ะซึ่งก็จะมีพิธีไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองเสื้อผ้ากระดาษและอื่นๆนะคะเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับค่ะส่งไปให้บรรพบุรุษได้ใช้ทางนี้นะคะก็เน้นย้ำขณะประกอบพิธีที่บ้านนะคะต้องตรวจสอบในเรื่องของการจุดธูปจุดเทียนด้วยนะคะถ้าไหว้กันเสร็จแล้วก็ต้องดับธูปดับเทียนในทันทีค่ะรวมทั้งการเผากระดาษเงินกระดาษทองเครื่องเซ่นไหว้ที่ส่งถึงบรรพบุรุษที่จะต้องตรวจสอบว่าดับสนิทแล้วหรือไม่เพื่อป้องกันการเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขณะที่การประกอบพิธีไหว้ตามจุดต่างๆพบว่าทุกคนก็ปฏิบัติตามมาตรการในการรักษาความปลอดภัยที่ทางเจ้าหน้าที่กำหนดไว้อย่างเข้มงวดไม่ได้พบปัญหาอะไรเลยค่ะส่วนบรรยากาศตรุษจีนของเกาะสมุยพังงานเกาะเต่าคึกคักมากค่ะปีนี้นักท่องเที่ยวแน่นคุมเข้มเรื่องของอัคคีภัยแล้วก็เตรียมรับไฟบินจากไทเปค่ะ 23 มกราคมนี้นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงเทศกาลตรุษจีนปี 2566 ว่าภาพรวมในจังหวัดตอนนี้เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะโดยเฉพาะเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่าก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากก็เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ค่ะดูแลความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดทั้งอัคคีภัยในการจุดธูปจุดเทียนรวมถึงอุบัติเหตุบนท้องถนนและก็มาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะขณะเดียวกันในพื้นที่นะคะไม่ได้มีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนเหมือนพื้นที่อื่นๆซึ่งก็พบว่าร้านค้าอาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นอกจากนี้นะคะทางจังหวัดเตรียมรับไฟบินจากไทเปด้วยค่ะในวันที่ 23 มกราคมนี้ก็คาดว่าเศรษฐกิจในพื้นที่น่าจะกลับมาฟื้นฟูได้อย่างแน่นอนค่ะส่วนประเด็นของราคาทองคำค่ะนายกสมาคมค้าทองคำก็มองว่าการซื้อขายทองตรุษจีนนี้คึกคักค่ะคาดว่าทั้งปีราคาสูงสุดทะลุ 30,000 บาทได้ยอดขายโต5% ถึง10%นายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่า การซื้อขายทองคำในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้คึกคักมากกว่าปีก่อนค่ะเพราะว่ามีการเปิดประเทศและก็ผลกระทบจากโควิด -19 ก็น้อยลงไปแล้วแต่บรรยากาศการซื้อขายทองนะคะจะเห็นผลชัดเจนหลังจากพ้นวันเที่ยวตรุษจีนไปแล้วค่ะ และในช่วงกลางปีนะคะสถานการณ์ราคาทองคำจะมองเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นโดยปีนี้คาดว่ายอดขายภาพรวมจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ถึงร้อยละ 10ในขณะที่ราคาขายทองรูปพรรณในประเทศก็จะมีราคาสูงสุดอยู่ที่บาทละประมาณ 30,000 บาทต้นๆเลยค่ะถึงแม้ว่าราคาทองคำในตลาดโลกนะคะมีแนวโน้มสูงขึ้นแตะ 2,000 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์แต่ราคาทองคำในประเทศตอนนี้ก็ยังคงได้รับอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่แข็งค่าค่ะทำให้ราคาจำหน่ายทองรูปพรรณในประเทศอาจจะไม่ได้สูงสุดจนทำสถิติสูงสุดใหม่จากปีก่อนที่ทะลุบาทละ 32,000 บาทในช่วงเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเพราะเวลานี้ค่ะค่าเงินบาทแข็งค่ามาอยู่ที่ประมาณ 32 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะจากช่วงอ่อนค่า 38 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะไปดูประเด็นทางการเมืองกันค่ะรังสิมันต์ซัดสวขวากหนามประชาธิปไตยคิดปลดล็อก 8 ปีเพื่อประยุทธ์เชื่อหมดวาระจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะและโฆษกพรรคก้าวไกลเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 158 เรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกรัฐมนตรีค่ะโดยขอย้ำว่านี่เป็นการสืบทอดอำนาจโดยสวชัดเจนในภารกิจของตัวเองพร้อมตั้งคำถามว่ามีสวไว้ทำไมควรไม่มีไว้เพื่อเราหรือประชาชนแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคงรู้คำตอบว่ามีสวไว้เพื่อใครกันแน่ค่ะ ดังนั้นค่ะสวจึงทำทุกอย่างเพื่อสืบทอดอำนาจและก็มองว่าเป็นเรื่องตลกดีค่ะที่เรื่องวาระ8ปีเคยคิดจะจัดการนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามแต่สุดท้ายย้อนกลับเข้าหาตัวเองว่า8ปีไม่ควรมีแล้วสุดท้ายคือการสืบทอดอำนาจอยู่ดีค่ะซึ่งเจตนารมณ์ของสวไม่ได้คิดแค่เรื่องกติกาแต่คิดเพียงจะสืบทอดอำนาจให้พลเอกประยุทธ์ก็จะยิ่งชัดเจนต่อไปว่าสังคมไทยในอนาคตประเทศไทยควรจะมีสวหรือไม่ค่ะ ส่วนอีก2ปีจะหมดวาระตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญนะคะจะเป็นขวากหนามในการแก้วาระ8ปีให้สำเร็จหรือไม่นายรังสิมันต์มองว่าถ้ารัฐธรรมนูญนี้นะคะสวหมดวาระลงแล้วก็มีชุดใหม่คงต้องดูอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อดูในระยะสั้นในปีนี้นะคะถ้ามีการเลือกตั้งนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลก็ยอมรับว่าสวคือขวากหนามตั้งแต่เริ่มเลยค่ะทั้งการโหวตเลือกนายกรวมถึงการแก้รัฐธรรมนูญที่ยังคงต้องใช้เสียงสว1ใน3ตนจึงได้แต่ภาวนานะคะให้สวชุดนี้เนี่ยหมดวาระโดยเร็วค่ะจะได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปได้สักทีค่ะปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภาคใต้นะคะเจอฝนตกหนักค่ะคลื่นสูงด้วยประเทศไทยตอนบนก็มีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะภาคเหนืออุณหภูมิลดลงไปอีก 1-2 องศาเซลเซียสกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ค่ะระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นคลื่นจะสูงอยู่ประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและก็ประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยเรือเล็กก็งดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไปก่อนนะคะส่วนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะในขณะที่ลมตะวันตกก็เคลื่อนในระดับบนและไปปกคลุมภาคเหนือแล้วลักษณะเช่นนี้ค่ะประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสในภาคเหนือค่ะขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะกรุงเทพมหานครปริมณฑลช่วงนี้อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News